เบรกไม่อยู่ลดความเร็วไม่ได้
มีวัตถุติดขัดใต้แป้นเบรก
ดึงเบรกมือแรงเกิน คันเร่งค้างตบเข้าเกียร์ว่างไปเลยครับเนี่ยแล้วรถก็จะเร่งไม่ไปเบรกพอรถดับไปแล้วนะครับจะเหยียบได้ไม่กี่ทีครั้งที่4 5เนี่ยครับแข็งปังละเบรกมือไฟฟ้า 1 2 3 ขับมา รถดับข้างหน้ามีเสาไฟฟ้าตัดสินใจเพียงครั้งเดียวครับเจอพวงมาลัยแข็งข้างหน้ามีอุปสรรคหยุดปั๊บทันที สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้นะครับ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้เข้าใจแล้วสามารถรับมือแล้วแก้ไขมันได้ทันท่วงทีนะครับ สำหรับคลิปอื่นๆก่อนหน้านี้ผมจะชวนทุกคนมาฝึกใช่ไหมครับแต่คลิปนี้ผมอยากจะให้ทุกคนดูให้พอเข้าใจพอครับ แล้วถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆเนี่ยเราก็ดึงภาพเนี้ยมาสามารถแก้ไขสามารถปรับใช้ไปตามสถานการณ์นั้นๆได้ครับ แต่ว่าสำหรับท่านไหนที่อยากฝึกจริงๆ อันนี้ครับมีข่าวดีมาบอกเพราะว่าผมเนี่ยมีแผนมีโปรเจกต์ใหญ่ที่อยากจะจัดอีเวนต์ ที่ยิ่งใหญ่เลย เพื่อที่จะปูพื้นฐาน ให้กับทุกท่านนะครับเรื่องของการปูพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการ ปรับท่านั่งปรับ การขับรถต่างๆนะครับแล้วรวมไปถึงในเรื่องของการจอดรถในเรื่องของการขับนิ่มเท่านั้นยังไม่พอครับจะเป็นในเรื่องของการ ฝึกแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับด้วย instructor จริงๆด้วยทีมงานคุณภาพจริงๆนะครับสถานที่จริงๆสถานที่ปิดใหญ่ๆเลยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาฝึกแก้ไขสถานการณ์นั้นได้มี skill มีทักษะในการขับขี่ครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและเพิ่มการขับขี่ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับติดตามไว้ได้เลยมีข่าวดีแน่นอนครับแต่สำหรับสปอนเซอร์ท่านไหนผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนครับอยากจะสนับสนุนพื้นที่เราอยากจะสนับสนุนรถเราอยากจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆยินดีเช่นกันครับเดี๋ยวเรามาจัดงานออกบูธกันนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเรื่องราวในคลิปนี้ครับ เรื่องราวในคลิปนี้ผมได้แบ่งประเภท แบ่งสถานการณ์ฉุกเฉินออกเป็น4แบบนะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของคันเร่งค้างครับอย่างที่2ก็คือเบรกไม่อยู่ อย่างที่3คือรถดับครับอย่างที่4คือพวงมาลัยค้างหรือว่าไม่สามารถบังคับทิศทางได้นะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆดูวิธีแก้ไขสถานการณ์ไปทีละอย่างนะครับซึ่งเหตุฉุกเฉินเหล่านี้ครับคอนเซปต์ของมันก็คือทำยังไงก็ได้ให้ชะลอรถหรือหยุดรถได้หรือแก้ไขมันให้ได้เร็วที่สุดเท่านั้นเองครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการหยุดรถให้ได้อย่างปลอดภัยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนะครับว่าเราจะสามารถแก้ไขมันได้ยังไงเนาะ มาอย่างแรกเรามาเริ่มกันในเรื่องของคันเร่งค้างกันก่อน คันเร่งค้างคืออะไร คันเร่งค้างคือการที่คันเร่งเนี่ยมันถูกเร่งบื้นขึ้นไปทุกคนลองดูนี่นะครับ มันจะถูกเร่งบื้นขึ้นไปอย่างนี้ความแรงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่อันนี้เราไม่สามารถรู้ได้แต่ที่รู้ๆก็คือมันถูกเร่งค้างไว้แบบนี้นะครับเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันกดมิดหนักๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือในเรื่องของคันเร่งค้าง ถ้าสมมุติว่าอยู่เกียร์ดีเนี่ยค่อนข้างอันตรายเนี่ยมันก็จะพุ่งไปอะไรอย่างนี้ครับซึ่งสาเหตุของมันนะครับก็เกิดขึ้นได้หลายปัจจัยมากมายครับทั้งเป็นในเรื่องของคนที่เหยียบผิดครับอยากจะเหยียบเบรกแต่ดันไปกระทืบคันเร่งอันนี้ครับก็คือคันเร่งค้างเหมือนกัน อย่างต่อไปครับก็คือในเรื่องของอะไรที่ไปติดขัดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของพรมผมเองก็เคยมีประสบการณ์ที่พรมไปกดคันเร่งแล้วมันเร่งค้างไว้เหมือนกันครับ ค่อนข้างอันตราย การเลือกพรมนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากเราจะต้องพิจารณารูปทรงของพรมเหมือนกันครับว่าเนี่ยมันจะสามารถไปติดคันเร่งได้ไหมถ้าสมมุติว่ามันมีส่วนที่ไปเกยอยู่บนคันเร่ง หรือมันสามารถไหลเลื่อนหลุดออกจากตำแหน่งได้มันอาจจะไปกดคันเร่งได้เหมือนกันครับ หรือแม้กระทั่งการเก็บของไว้ด้านหลังอะไรอย่างนี้ครับจังหวะที่เราเบรกเนี่ยของมันอาจจะไหลมาแล้วมากดที่คันเร่งก็ทำให้เกิดคันเร่งค้างได้เหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะจำลองสถานการณ์คันเร่งค้างให้ทุกคนได้ดูนะครับ คันเร่งค้างเนี่ยก็คือรถพยายามจะเร่งรอบขึ้นมันค่อนข้างอันตรายถ้าอยู่เกียร์ดีใช่ไหมครับรถมันจะพุ่งมันจะไป แต่ถ้าสมมุติว่าเราเข้าเกียร์ N ล่ะอ้าวเธออยากเร่งฉันเข้าเกียร์ N อยากเร่งเร่งไปนี่ครับเข้าเกียร์ N แล้วรถก็ไม่ไปละ สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ง่ายแล้วรวดเร็วมากครับทุกคนลองดูนี่นะครับสมมุติว่าผม ขับอยู่แล้วมีอะไรไปกดคันเร่งไว้เนี่ยแล้วรถจะพุ่งไปเนี่ยตบเกียร์ว่างปึ้งเนี่ยรถก็บื้นบื้นบื้นเนี่ยแต่ไม่ไปเห็นไหมไม่ไปไม่ไปละไม่ไปละเห็นป่ะเนี่ยอันเนี้ยก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์คันเร่งค้างได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากครับ สมมุติว่าคันเร่งค้างครับถ้าเราขับอยู่ แล้วคันเร่งเกิดค้างครับนี่ข้างหน้ารถจอด จะมีอาการ อย่างนี้นะครับรถก็จะพุ่งไปปูดวิธีแก้ไขครับตบเข้าเกียร์ว่างไปเลยครับเนี่ยแล้วรถก็จะเร่งไม่ไปจังหวะนี้เบรกได้ครับ เบรกได้เบรกได้เห็นไหม เบรกได้จนกว่ารถ จะหยุดได้หรือว่าจนกว่าจะแก้ไขสถานการณ์นั้นคันเร่งเลิกค้างได้ อะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งสถานการณ์นี้ครับผมเลือกที่จะชะลอเบรกคลอเบรกไปเพราะว่ามีพื้นที่เหลือเยอะอยู่ครับ แต่ว่าถ้าท่านไหนที่ไปเจอในสถานการณ์ที่ข้างหน้าเนี่ยไม่มีพื้นที่แล้วครับ สามารถเบรกหนักเบรกฉุกเฉินได้เลยครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เอาไปปรับใช้กันเอานะครับ สถานการณ์ต่อไปก็คือในเรื่องของการเบรกไม่อยู่ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการลดความเร็วไม่ได้ครับ คืออะไร คือเวลาเราขับรถอยู่เนี่ยครับ อยากเบรก อยากชะลอ อยากลดความเร็ว เบรกไม่ได้ครับ
สามารถเป็นได้ทั้งเบรกแข็งแล้วก็เบรกจม อาจเกิดจากการใช้งานหนักเกินไป หรือระบบเบรกมีปัญหา หรือมีวัตถุต่างๆเข้าไปติดขัดใต้แป้นเบรก
สำหรับการแก้ไขสถานการณ์เบรกไม่อยู่นะครับ วิธีที่เราจะใช้ลดความเร็วลงก็มีอยู่ 2 แบบครับ นั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของการ เปลี่ยนเกียร์ลง สมมุติว่าเราอยู่เกียร์ D ใช่ไหมครับ รถทุกคันเนี่ยรถเกียร์ออโต้หรือรถเกียร์ธรรมดาเอง ก็จะมีเกียร์ต่ำครับ
รถยนต์เกียร์ออโต้ที่เป็นเกียร์ CVT มี D S L หรือ B อันนี้เราสามารถโยกไปเกียร์ต่ำสุดของรถคันนั้นได้เลย แต่ว่าถ้ารถคันไหนที่เป็นเกียร์เฟืองเป็น D3 D2 D1 หรือ L หรือเกียร์บวกลบ อันนี้เราต้องคอยมาลงเกียร์ต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละ step ครับ
เพราะว่า รถส่วนมากครับจะมีระบบป้องกันไม่ให้เราลงไปเกียร์ต่ำเกิน มันอาจจะเกิดความเสียหายกับเกียร์ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการลงเกียร์ต่ำครับ ต่อไปเบรกมือเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าการใช้เบรกมือเนี่ยครับก็จะมีข้อสังเกตนิดนึง คือถ้าสมมุติว่าเราใช้มันไม่ถูกวิธี มันอาจจะทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายกว่าเดิมได้นะครับ เบรกมือใช้ยังไง ให้เรากดปุ่มที่เบรกมือครับ แล้วก็ดึงไว้เนี่ยครับ กดปุ่มที่เบรกมือแล้วก็ดึงขึ้นมา การดึงเนี่ยมันก็มีหลายๆปัจจัยอีก ถ้าสมมุติว่ามันความเร็วต่ำ 40 50 มันอาจจะดึงค้างไว้ได้ ไม่เป็นไรเนี่ย ดึงค้างแป๊บเดียวก็หยุดละ
แรงดึง ดึงให้รู้สึกว่ารถเราลดความเร็วลงแล้ว แต่ถ้าดึงแรงเกินไป ล้อเริ่มล็อก ยางเริ่มมีเสียงเอี๊ยด อันนี้ให้ผ่อนแรงลงครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นในเรื่องของ ความเร็วสูงๆ 100 120 อะไรอย่างเงี้ยครับ ดึงครั้งเดียวเนี่ยเบรกอาจจะไม่อยู่ เบรกอาจจะไหม้ได้ วิธีก็คือให้เราดึงขึ้นมาละละไปเรื่อยๆละละไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยสักพักหนึ่ง แล้วก็ละละไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยเนี่ยครับ สลับกัน แต่ไม่ต้องถี่นะครับ ไม่ต้องถี่อย่างนี้ ทำไมถึงไม่ต้องถี่แบบนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราทำถี่แบบนี้ครับถ้าเราทำไม่ถูกจังหวะเนี่ยการทำถี่ๆแบบนี้มันต้องใช้แรงเยอะนี่ครับถ้าสมมุติว่ารถคันไหนที่เบรกมือตึงทำอย่างเงี้ยรถมันอาจจะปึ๊กปึ๊กแล้วล็อกสะบัดหมุนไปได้เลยเพราะฉะนั้นครับนุ่มนวลดึงขึ้นมาแล้วรอดูว่ารถเนี่ยมันลดความเร็วลงหรือยัง ไปสักพักหนึ่งอ่ะคลาย ไปสักพักหนึ่งขึ้นมาใหม่ไปสักพักหนึ่งคลายสักพักหนึ่งขึ้นมาใหม่แต่ถ้าทำอย่างนี้เมื่อไหร่ถ้าเราออกแรงเยอะๆถ้าออกแรงพอดีแล้วไปนะครับถ้าออกแรงเยอะๆเนี่ยบางทีรถสะบัดรถหมุนหนักกว่าเดิมได้ครับแล้วต่อไปสำหรับเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้าเท่าที่ลองเล่นมาก็จะมีการทำงานอยู่2แบบดึงปุ๊บเบรกปั๊บกับดึงปุ๊บ2วิแล้วค่อยเบรกเพื่อป้องกันการดึงผิดพลาดนะครับ สำหรับรถที่ ดึงปุ๊บเบรกปั๊บเนี่ยเราก็จะสามารถทำคล้ายๆกับเบรกมืออย่างนี้ได้แหละ จืดแล้วก็พักจืดแล้วก็พักแต่ว่าสำหรับรถ รุ่นไหนที่แบบ 2-3 วิดึงทีอันนี้ก็ต้องมาตัดสินใจก็ต้องมาแลกกันดูครับว่ากว่าจะเบรกจืดมาแล้วถ้าปล่อยอีกแล้วก็ต้องรออีก 2-3 วิจืดอันเนี้ยมันจะเบรกอยู่ไหมมันจะทันไหมอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์เหมือนกันครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดึงลากนะครับ1 2 3
เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนมาดูในเรื่องของการลงเกียร์แล้วก็การใช้เบรกมือนะครับอย่างแรกเรามาดูข้อควรระวังสำหรับการใช้เบรกมือก่อนนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้หนักไปเนี่ย มันจะเป็นยังไงทุกคนลองดูนะเดี๋ยวผมจะลองดึงเบรกมือหนักไปล้อมันจะล็อกครับ มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยล้อมันจะล็อก มันจะล็อกแบบนี้เลยซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดการ ลื่นไถลถ้าสมมุติว่าเราหักพวงมาลัยเนี่ย มันก็ลื่นไถลได้เหมือนกันนะอ่ะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะลื่นไถลให้ดู อย่าไปหาทำ อย่าไปทำตามนะครับถ้าเราดึงเบรกมือ แรงเกิน แล้วรถมันเลี้ยวอยู่เนี่ยมันจะเป็นอาการนี้ครับ เห็นไหมครับ ลื่นไถล บังคับทิศทางไม่อยู่ครับอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการ ใช้เบรกมือที่หนักเกินไปรุนแรงเกินไปแล้วรถเนี่ยมันมีอาการที่จะเลี้ยวอยู่ด้วยพออย่างนี้ครับรถมันจะเกิดการลื่นไถลอาจจะส่งเสริมให้หนักกว่าเดิม ได้ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูซิ ว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ ผมจะเริ่มจากการใช้เกียร์ลดความเร็วอย่างเดียวก่อนนะครับแต่การใช้เกียร์ลดความเร็วเนี่ยครับ มันก็จะต้องใช้เบรกมือด้วยเพราะว่าไม่งั้นมันไม่หยุดนะครับมันลดความเร็วลงได้อย่างเดียวแต่มันไม่หยุดให้เราทุกคนดูนี่ครับขับมาปุ๊บ เบรกไม่อยู่แล้วเบรกแข็งลงเกียร์ต่ำครับเนี่ยลงเกียร์ต่ำไปปึ้ง เนี่ยแต่มันจะไม่หยุดนะ นี่ครับมันจะไม่หยุดยังไงเราก็ต้อง ดึงเบรกมือช่วยด้วยอยู่ดีครับ นี่ครับ หยุดแล้ว อย่างต่อไปครับ ต่อไปเดี๋ยวลองใช้เบรกมือดูครับว่า เป็นยังไงไป นี่ครับ เนี่ยเบรกไปจื้อถ้าสมมุติว่ามันความเร็วสูงเนี่ยเราสามารถคลาย ยกใหม่ได้ถ้ามีพื้นที่นะเนี่ยสามารถทำงี้ได้ จนกว่าจะหยุด แต่ถ้ามันไม่มีพื้นที่แล้วเนี่ยมันก็จะต้อง แลกมา กับการที่เราเนี่ยจะต้องใช้แรงเบรกที่สูงที่สุดณตอนนั้นที่สามารถทำได้ทุกคนลองดูนี่นะ ถ้าสมมุติว่ามันกระชั้นชิดขึ้นล่ะเนี่ยครับ ก็ดึงไปเลยเนี่ยลองดู เนี่ยครับก็หยุดได้เหมือนกันเห็นปะก็หยุดได้เหมือนกันก็ใช้พื้นที่น้อยกว่าเมื่อกี้ที่เรามีจังหวะปล่อยมีจังหวะยกมีจังหวะปล่อยมีจังหวะยกแต่อันนี้ก็คือเรายกด้วยแรงเบรกที่สูงที่สุดจังหวะเนี้ยเราต้องดูนะครับว่าถ้าเราดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วล้อมันลื่นไถลมันล็อกอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องคลายมาอาจจะลงไปใหม่ก็ได้แล้วค่อยๆไล่หรืออาจจะลดแรงลงอันนี้ก็สามารถทำได้ไปครับเดี๋ยวคราวนี้เราลองผสมกันดูเดี๋ยวเราลอง เร็วหน่อยก็ได้ครับไป ขับมาครับถ้าสมมุติว่าเบรกไม่อยู่แล้วเบรกไม่อยู่แล้วเราลงเกียร์ต่ำไปก่อนลงเกียร์ต่ำไปก่อนแล้วก็นี่ครับดึงเบรกมือช่วยดึงเบรกมือช่วยดึงเบรกมือช่วยอึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ครับก็จะสามารถหยุดรถได้สั้นกว่า เร็วกว่านะครับ ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งวิธีหยุดรถเหล่านี้ครับเราสามารถเอาไปปรับใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆนั้นได้ครับ มันไม่มีวิธีที่แบบตายตัววิธีเดียวครับ สถานการณ์ต่างๆไม่เหมือนกันดูแล้วก็เลือกเอาไปปรับใช้ให้เหมาะกับเราเหมาะกับรถเราเหมาะกับสถานการณ์นั้นๆครับไม่มีถูกไม่มีผิดแบบ 100% ครับ สถานการณ์ต่อไปก็คือรถดับครับรถดับก็คือเครื่องยนต์ดับขับอยู่ เครื่องยนต์ดับไปเลย พอเครื่องยนต์ดับแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไปล่ะเครื่องยนต์ดับแล้วมันก็จะไม่มีแรงมาช่วยเราลดน้ำหนักพวงมาลัยไม่มีแรงมาช่วยเราลดน้ำหนักแป้นเบรก พวงมาลัยก็จะแข็งเบรกก็จะแข็งทุกคนลองดูนี่ครับ ดับไปละ เนี่ยครับพวงมาลัยจากเบาๆ ก็จะแข็งอย่างนี้ แข็งอย่างนี้เนี่ยดูดิอันนี้คือออกแรงกันนะเบรกพอรถดับไปแล้วนะครับจะเหยียบได้ไม่กี่ทีหลังจากนั้นจะเริ่มแข็งครับทุกคนดูนี่นะครั้งที่1เหยียบได้ ครั้งที่2เริ่มแข็งละครั้งที่3แข็งละครั้งที่4 5เนี่ยครับแข็งปังละเนี่ย ก็คือจะไม่สามารถบังคับควบคุมได้อย่างดีนะครับ จะบังคับได้ค่อนข้างยากมากสำหรับในเรื่องของรถดับนะครับผมขอแบ่งออกเป็น3กรณีด้วยกันนะครับ กรณีแรกก็คือรถติดอยู่ขับขับไปแล้วรถติดรถจอดรถดับ สำหรับกรณีนี้ครับเราไม่จำเป็นจะต้องแก้ไขอะไรเลยก็ได้ครับมันจอดตรงไหนมันตายตรงไหนก็ตรงนั้นครับหรืออาจจะลองสตาร์ทเข้าไปข้างทางก็ได้แต่ว่าถ้าสตาร์ทไม่ไหวละก็จอด ตรงนั้นได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ไขสถานการณ์อะไรครับ อย่างต่อไปก็คือในเรื่องของการที่ขับขับอยู่ดับแล้วสตาร์ทใหม่ได้อันนี้ก็จะสามารถเกิดขึ้นได้กับรถที่เป็นรถเกียร์ธรรมดาก็ดีหรือว่ามือไปโดนก็ดีหรือเครื่องยนต์มีปัญหาแต่ว่าสตาร์ทใหม่ได้ก็ดีครับ อย่างต่อไปข้อที่3ก็คือในเรื่องของการที่ดับแล้วไม่สามารถไหลสตาร์ทได้ ขับขับอยู่ดับแล้วรถไหลอยู่ไม่สามารถสตาร์ทใหม่ได้จะต้องจอดก่อนเท่านั้นหรือว่าไม่สามารถสตาร์ทได้เลย อันนี้ครับก็จะมีวิธีแก้ที่แตกต่างกันออกไปมาทุกคนลองมาดูในกรณีที่ขับขับอยู่แล้วดับแล้วสามารถสตาร์ทใหม่ได้นะครับจะเป็นแบบนี้ ไปครับลองดูในสถานการณ์ที่เราสามารถสตาร์ทรถใหม่ได้รถส่วนใหญ่นะครับที่จะสามารถสตาร์ทได้จะต้องไปอยู่ในเกียร์ว่างก่อนนะครับลองดับปึ๊บปึ๊บดับแล้ว นี่ครับอยู่เกียร์ D เนี่ยสตาร์ทไม่ได้เกียร์ D เหยียบเบรกสตาร์ทไม่ได้ครับต้องเข้าเกียร์ว่างแตะเบรกนิดนึงบางๆครับสตาร์ทปึ้งเข้าเกียร์ D ไปต่ออันนี้ครับแก้ไขได้ง่าย แทบจะไม่ขาดช่วงไม่ขาดตอน ถ้าเราแก้ไขได้ทันไม่อันตรายครับ แต่ก็จะมีรถอีกบางรุ่นนะครับหรือบางสถานการณ์ที่ดับแล้วดับเลยไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทุกคนลองดูนี่ครับไป ขับขับมา ถ้าสมมุติว่ารถดับ ปึ๊บ ดับแล้วถ้าอยากจอดนะครับอยากจอดเนี่ย ค่อยๆไหลเข้าจอดได้กดไฟฉุกเฉินได้ครับ เนี่ยกดไฟฉุกเฉินเบรกหนึ่งครั้งละไปบังคับรถจอดขืนพวงมาลัยเอา จอดได้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามีพื้นที่นะเราสามารถไหลๆจอดได้ แต่ถ้าไม่มีพื้นที่แล้วล่ะไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์นั้น ด้วยที่ไกลๆล่ะ
จะเป็นยังไงอ่ะดับปึ๊บปึ๊บ อ่ะข้างหน้ามีเสาไฟฟ้าใช่ไหมครับถ้างั้นเบรกจอดเลยเบรกจอดเลยนี่ครับยังเบรกได้อยู่ครั้งแรกครั้งเดียว เบรกได้ครับไม่มีปัญหาเห็นไหม ไม่เข้าไปใกล้เสาไฟฟ้าไม่ได้ใช้ที่เยอะขนาดนั้นแล้วเบรกยังไม่แข็งด้วยครับเนี่ยเห็นปะกดได้เห็นปะกดได้อีกเยอะเลยนี่ครับครั้งต่อไปก็ยังพอกดได้นี่เพิ่งจะมาแข็งครั้งนี้ครับแต่ว่าเราจะต้องตัดสินใจเพียงครั้งเดียวครับสำหรับการที่เราเจอเหตุการณ์ที่รถดับแล้วเราจะต้องจอดครับ สถานการณ์ต่อไปคือ ไม่สามารถบังคับทิศทางรถได้ หรือหลายๆท่านอาจจะเรียกว่าพวงมาลัยล็อกแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่พวงมาลัยล็อกอย่างเดียวนะครับยังมีในเรื่องของ รถดับ แล้วพวงมาลัยมันหนักขึ้นมีในเรื่องของเบรกที่อาจจะมีเบรกติดเบรกมีปัญหา แล้วพารถพุ่งเข้าด้านใน แม้กระทั่งช่วงล่างก็เกี่ยวครับโช้คสปริงระบบกันสะเทือนข้างล่างเนี่ย ที่มันอาจจะเสียแตกหักยุบตัวลงแล้วพารถเนี่ยเข้าไปด้านที่มันยุบตัวลงอันนี้ครับสามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเรามาเรียกอาการนี้กันว่าไม่สามารถบังคับทิศทางได้กันดีกว่าครับ สำหรับในเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์ที่ไม่สามารถบังคับทิศทางได้นะครับ ก็มีทางแก้อยู่ทางเดียวครับนั่นก็คือการหยุดรถให้เร็วและปลอดภัยที่สุดครับ บางครั้งมันอาจจะเร็วที่สุดไม่ได้เพราะว่ารถหลังมาอาจจะโดนตุ้มข้างหลังได้แต่ว่าถ้ารวมคำว่าปลอดภัยที่สุดด้วยเนี่ยครับบางทีเราดูจังหวะเราเข้าใจสถานการณ์แล้วเราค่อยๆเบรกชะลอได้ครับทุกคนลองดูครับสำหรับการจำลองสถานการณ์ไม่สามารถบังคับทิศทางรถได้นะครับผมขอจำลองสถานการณ์เป็นการดับเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าเป็นการจำลองที่ใกล้เคียงที่สุดละพวงมาลัยก็จะหนักๆรถยนต์ทั่วไปนะครับมันแทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยครับกับการที่พวงมาลัยเนี่ยขับอยู่แล้วแข็งปึ๊กเนี่ยถ้ารถยนต์สมบูรณ์ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นได้ยากมากครับ ไป งั้นทุกคนลองดูนี่ครับผมขอแบ่งเป็น2กรณีแล้วกันครับถ้าสมมุติว่า มีพื้นที่ให้เราหยุดรถได้อย่างปลอดภัยนะครับ ก็จะ สามารถ ตรงๆหยุดแบบตรงๆได้ครับอ่ะเดี๋ยวลองดับเครื่องเลย สมมุติว่า1 2 3พวงมาลัยล็อกแล้วไม่รู้ทำไงครับ ชะลอเบรกชะลอเบรกชะลอเบรก ชะลอเบรกชะลอเบรกหยุดจืด แล้วอย่างสุดท้ายนะครับเมื่อไม่สามารถที่จะบังคับพวงมาลัยได้แล้วครับ จะต้องหยุดทันทีล่ะข้างหน้าเนี่ยมีอันตรายมีอุปสรรคมีวัตถุอยู่ข้างหน้าแล้วต้องหยุดทันทีทำยังไง หยุดได้เลยครับอย่าไปรออ่ะทุกคนดูนี่ครับขับมามีความเร็วประมาณนึงละ มีความเร็วประมาณนึงละ เจอพวงมาลัยแข็งแข็งละแข็งละ เจอปุ๊บข้างหน้ามีอุปสรรคหยุดปั๊บทันที ไม่ต้องรอนะครับเนี่ยเห็นปะเราเบรกได้เราหยุดรถได้ด้วยการเบรกเพียง ครั้งเดียวนะครับ ตัดสินใจแล้วเบรกเลยเพราะว่าถ้าเราไปหลายครั้งเนี่ย แข็งแล้วครับแข็งแล้ว รีบหยุดรถให้เร็วที่สุดครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสมมุติว่าพวงมาลัยแข็งปุ๊บนี่ครับรีบหยุดรถรีบหยุดรถให้เร็วที่สุดเลย นี่ครับหยุดให้เร็วที่สุดเลย เนี่ยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่รีบหยุดรถนะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เราจะต้องตัดสินใจทำทันทีครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีทางไกลๆเนี่ยอาจจะชะลอหยุดอาจจะเลือกชะลอหยุดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันกระชั้นชิดจริงๆแนะนำว่ารีบหยุดรถให้เร็วที่สุดดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมจำลองขึ้นมาวิธีแก้ไขแน่นอนว่าไม่ได้มีวิธีที่ผมนำเสนออย่างเดียวเท่านั้น มีอีกหลายๆวิธีสามารถเอาไปปรับใช้ตามสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนมีคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคยนะครับ งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ